เทศบาลตำบลบ้านแป้น จังหวัดลำพูน จัดกิจกรรมอบรมส่งเสริมกิจกรรมทางกาย และส่งต่อกิจกรรมสู่พื้นที่ในพื้นที่ความรับผิดชอบ ภายใต้โครงการยกระดับการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ และพัฒนาพื้นที่สุขภาวะ และส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยได้รับการสนับสนุนจากสถาบันนโยบายสาธารณะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และ สสส. โดยมีกิจกรรมที่ส่งเสริมสำหรับผู้สูงอายุ เด็ก และประชาชน อาทิ ไลน์แดนซ์ จักรยานขาไถ่ และกีฬาวู๊ดบอลที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ สำหรับกีฬาวู๊ดบอลนะครับ ก็ประโยชน์ของมันมีมากมายครับ นอกจากข้อแรกเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ซึ่งก็เรื่องสุขภาพก็ได้ตั้งหลายส่วนนะครับ เรื่องของการใช้สมองในการคำนวณ ในการเล่น ออกแรงโดยการเดินนะครับ ออกแรงโดยการเหวี่ยงไม้หรือสวิงไม้ เพื่อตีลูกบอลให้เข้าประตู อันนี้ก็ได้เกี่ยวกับสุขภาพ อันที่สองก็คือในเรื่องของการสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างชมรมฟุตบอลด้วยกัน หรือผู้เล่นด้วยกัน จากการที่ไม่รู้จักกันเลยก็ใช้กีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นการประสานไมตรีกัน อันนี้ก็ประโยชน์ข้อที่สองนะครับ ประโยชน์ข้อที่สามก็คือ การที่เราได้มาออกกำลังกายนี้ มันก็จะเป็นผลดีต่อการสร้างสังคมนะครับ สังคมของเราในเรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของการจะประชาสัมพันธ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยมาเล่นฟุตบอลด้วยกันครับ ขอบคุณ
ก็เนื่องจากว่าบ้านแป้นเนี่ยมีชมรมผู้สูงอายุ แล้วก็มีโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยเนาะ นี่เฮาจะใช้โอกาสในของโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยในการประชาสัมพันธ์ชักชวนหื้อผู้สูงอายุมาเล่นวู๊ดบอลนะครับ ก็คิดว่าเพราะปกติแล้วสูงอายุของบ้านแป้นเนี่ยก็ชอบการเล่น ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะมีการตั้งกลุ่มกันขึ้นมาได้
ผมก็รู้สึกว่าเป็นการเล่นที่แปลกใหม่ แล้วก็รู้สึกว่ามันพยายามจะเอาชนะตั๋วเก่าอะ และส่วนการเล่นฟุตบอลนั้นเป็นเกมในการเล่นเป็นทีม แต่อันนี้เป็นส่วนบุคคลก่อนนะ รู้สึกว่าเป็นการออกกำลังกายที่ครบทุกอย่างตั้งแต่สายตา สมอง กล้ามเนื้อต่างๆ ตลอดจนการ คำนวณระยะ ว่าจะไปถึงแค่ไหนจนถึงจุดสุดท้ายคือ กระทบกับตัวกลางแล้วก็ทะลุนั่นคือผลสำเร็จครับได้ทั้งกำลังกายและกำลังใจขอบคุณครับ
ตัวนี้คือเป็นดูแล้วจะเป็นกีฬาของผู้สูงอายุเนาะแต่ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ เนาะพูดถึงแบบมัน คือ ฟุตบอลนี่ถ้าผู้สูงอายุมันก็เยอะมันไม่จะเกินกำลังนะแต่อันนี้มันก็สบายสบายครับ คือ ถ้าฮ้อนนี่ก็ไหวเหมือนกันเด้อเนาะต้องตอนเย็นหรือตอนเช้าเนาะ แต่ผมว่ากีฬาใหม่ตีว่า ตีว่าจะ มันดูว่า น่าเล่นน่าศึกษาเนาะ
ในส่วนของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบ้านแป้นและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านแป้นนะครับก็ได้ร่วมโครงการ กิจกรรมทางกายเนาะส่งเสริมพัฒนากิจกรรมทางกายให้แก่เด็กนะของเฮานี่ก็คือ มีการวางแผนไว้ก็คือจะพัฒนาเรื่องของจักรยานขาไถให้เด็กได้ออกกำลังกายเนี่ย ตั้งแต่พื้นฐานมาตั้งแต่ศูนย์เด็กเล็กเลยนะครับตอนนี้ของศูนย์เด็กเล็กก็เปิ้นก็จะมีโครงการเรื่องของงานความปลอดภัยของสถานศึกษาเรื่องของการขับขี่เนี่ยก็จะใช้งบประมาณตัวนั้นนะมาจัดซื้อรถจักรยานขาไถเพื่อเตรียมความพร้อมให้เด็กเล็กเนาะเด็กเล็กที่อายุ 2-3 ขวบเนี่ยเพราะว่าคราวที่แล้วเราเจอปัญหาว่าเด็กบ่ได้ยุบได้กำเพราะ มากำรถจักรยานที่เป็นคันใหญ่พอเปิ้นตัวน้อยกว่าแล้วเปิ้นมันนั่งมันสูงเนี่ยมันบ่ถนัดเปิ้นก็เลยบ่ได้มาต่อเนื่องนะครับเราก็เลยเปลี่ยนแผนว่าครั้งเนี้ยเราจะซื้อเป็นจักรยานที่มันมีคันเล็กขนาดเล็กลงมาให้พอให้เด็กกล้าใช้โต๊ะแตะโต๊ะเนี่ยพอเขาขึ้นมาถึงในระดับที่สูงขึ้นคืออนุบาล 1อนุบาล 2อนุบาล 3เนี่ยเขาก็จะพัฒนาทักษะความสามารถของเขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่โดยตรงเลยนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่จะต้องพัฒนาเด็กก็คือกล้ามเนื้อขาเนี่ยนะครับเด็กจะใช้กล้ามเนื้อแขนด้วยครับที่จับแฮนด์จักรยานเด็กมีความต้องใช้เท้าถีบเนาะต้องใช้มือในการบังคับทิศทางอย่างต่างๆแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือความร่วมมือจากผู้ปกครองนะครับที่เราไปแข่งนะครับเด็กที่ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยผู้ปกครองเพิ่นจะให้การสนับสนุนอย่างเช่นรถจักรยานเนี่ยผู้ปกครองเพิ่นซื้อให้เลยกันละ 7-8,000 บาทอย่างเงี้ยครับหมวกกันน็อก กันละเกือบ ใบละ 1,000 กว่าบาทเนี่ยเพิ่นก็ซื้อให้ละแต่ว่าที่เราได้มาก็ส่วนมากก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานเนาะที่จะซื้อมาพร้อมกับชุดอันนั้นก็จะใช้เฉพาะในโรงเรียนให้เด็กได้ยุบได้กำนะครับ
ก็เป็นโครงการที่สสสเปิ้นสนับสนุนตัวนะครับเฮาก็อยากจะให้โครงการนี้ดีๆอย่างนี้อยู่กับเทศบาลบ้านแป้นเฮานะครับคือสืบทอดต่อไปแล้วก็คือทุกคนได้มีการออกกำลังกายเน้นในส่วนของชมรมผู้สูงอายุนะครับเปิ้นจะได้มีกิจกรรมในการออกกำลังกายร่วมกันกับ พื้นที่นะครับ ขอหื้อโครงการนี้อยู่กับเทศบาลบ้านแป้นตลอดไป ฝากทุกท่านตวย ฝากสมาชิกสภา ฝากป้อหลวงบ้าน ฝากท่านชมรมผู้สูงอายุนะครับ ทุกภาคส่วนตี้มาร่วมกั๋นในวันนี้ ฝากท่านปลัดตวยนะครับ ว่าผลักดันโครงการตัวนี้เข้าบรรจุในส่วนของกองสาธารณสุข เอ้ย กองศึกษานะครับ เพื่อที่จะได้จัดสรรงบประมาณโครงการตัวนี้ต่อไป เป๋นโครงการตี้ดีนะครับ ขอทุกท่านออกกำลังกายอย่างมีความสุขในก๋านวันนี้นะครับ สวัสดีครับ